โอ้โหดูท้องที่เนี่ย ฮะ กินจนท้องป่องนะเนี่ยจับท้องไม่ได้นะเนี่ย กิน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  กินจนท้องป่อง ไข่ดาวเอ้ย กินเยอะๆเจโตไวๆ โอ้เสียงกินเนี่ยอร่อยอร่อยจังเลย ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สามสีสามสีกินไปแล้ว ให้ไข่ดาวกินก่อน สามสีกินไปแล้ว ถ้าไม่มีคนก็ไม่กินสามสีเนี่ย ไม่เป็นอะไร เนี่ยสามสี ไม่มีคนก็ไม่กินนะเนี่ย ถ้ามีคนเดินมากินปุ๊บเลย ไข่ดาวก็สามสี อันนี้ก็สามสี นี่ สามสีลายคล้ายๆกันเลย อิ่มยัง อิ่มยัง มาดมโทรศัพท์อีก มาเช็คอินอีกมาเช็คอินอีกสามสีเข้ามาทีนี้สามสีเข้ามา ไข่ดาวอิ่มแล้วสามสีเข้ามา ไป ไข่ดาวไปสามสีมากากินอีกแล้ว เป็นคุณยายแล้วนะเนี่ยยังกลัวอีกนะเนี่ย ไข่ดาว ไข่ดาวทำอะไรเนี่ยฮะ ไข่ดาวทำอะไร สามสีทั้งสองตัวเลยนะเนี่ย ไข่ดาวสงสัยอะไรเนี่ยฮะ ไข่ดาว สงสัยอะไรเนี่ยสายยายสามสีไม่กินแล้วเนี่ย ยายสามสีไม่กินแล้วไข่ดาวกินไหม ไปละไปละไปละไม่กินก็ไปแล้วนะ